แบตหมดนะครับ สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ จอดไว้นานนะครับ หลายคนนะครับอาจสงสัยนะครับ แบตไร้สายนะครับ แบบนี้นะครับ เล็กๆนะครับ สามารถสตาร์ทรถได้ไหมครับ ทำเป็นตัว jump start นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ตัวจัมป์นะครับ หลายพันนะครับ คันนี้ก็จอดไว้นานแล้วนะ จอดไว้จนแบตเตอรี่หมดนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ใช้งานนานนะครับ จอดไว้จนยางแบนนะครับ แบนหมดเลย นู่น ฝั่งนู้นก็แบนนะครับ รุ่นเก่านะครับ สไตล์ DIY สตาร์ทรถนะครับ ด้วยแบตเตอรี่นะครับ ตัวเล็กไร้สายนะครับ ของอุปกรณ์นะครับ สว่านนะครับ หรือว่าบล็อกไร้สายนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถทำเป็นตัว jump start ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ ให้ดูก่อน นี่นะครับ ข้างในนะครับ เปิดนะครับ สวิตช์นะครับ สวิตช์แก๊สนะครับ ใช้แก๊สนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับ สตาร์ทดูนะครับ ว่าจะติดไหมครับ นี่นะครับ แบตหมดนะครับ ดูนะครับ กดแช่ไปเลยนะครับ ไม่ไปนะครับ ลองดูนะครับ นะ ไม่ไปนะครับ ตีกลับนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบนะครับ ตัว jump start สไตล์ DIY นะครับ รับชมไว้นะครับ เผื่อฉุกเฉินนะครับ เผื่อได้วิธีนี้นะครับนำไปใช้นะครับ นี่แบตลูกเล็กนะครับ แค่ก้อนเดียวนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ใช้สายไฟนะครับ ประมาณนี้ แนะนำให้เป็นทองแดงแบบแข็งนะครับ เพื่อต้องการเสียบนะ เสียบเข้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้ามีตัวคีบแบตนะครับ ก็ดีนะครับ ทำไว้นะครับ ส่วนผมนะครับ ใช้แบบนี้นะครับ ชั่วคราวนะครับ มาลองดูนะครับ ของผมนะครับ สายน้ำตาลนะครับ เป็นตัวลบนะครับ สายสีฟ้านะครับ เป็นตัวบวก จากนั้นนะครับ ก็มาเสียบนะครับ ทำหัวนะครับ ให้บานๆนะครับ เบนๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ทำการเสียบนะครับ สายบวก สีฟ้านะครับ เสียบไปเลยนะครับ นี่ร่องตรงนี้นะครับ แล้วก็สายลบนะครับ นี่ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ วางไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนะครับ ไปสตาร์ทดูนะครับ ดูมุมกว้างไว้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เนี่ยนะครับ ก็ติดนะครับ ปกติเลย ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบดับเครื่องนะครับ แล้วก็สตาร์ทดูอีกรอบนะครับ ต่อไว้นะครับ เดิมๆนะครับ เดี๋ยวลองไปสตาร์ทดูนะครับ อีกรอบ เริ่มกันเลยครับ เปิดสวิตช์นะครับ สตาร์ทดูนะครับ จะติดให้อีกไหมครับ เนี่ยครับ ติดแล้วนะครับ ใช้งานง่าย โดยที่ไม่ต้องไปซื้อตัว jump start นะครับ หลายพันนะครับ หลักพันนะครับ ช่วยประหยัดได้นะครับ อืม ดับเครื่องนะครับ สตาร์ทได้หลายรอบนะครับ เนี่ยนะครับ ขนาดเครื่องไม่ได้ใช้งานนานแล้วนะครับ ก็ยังติดนะครับ ใช้ง่ายมาก เนี่ยนะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ มันใช้ได้นานนะครับ นี่ ติดแล้วนะครับ นี่ ถือว่าช่วยประหยัดได้นะครับ สไตล์ DIY สวัสดีครับ